สวัสดีครับแม่ครูสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกสู่ผู้สู่คนเนาะค่ะ
ครับผม
กำลังติดตามอยู่ทางช่องของเราเนาะค่ะมื้อนี้คือ วันที่9แม่นบ่วันที่ 9 เนาะ
วันที่ 9 ครับ
ค่ะ วันที่9ที่นัดหมายเนาะค่ะ ที่ว่าสิได้ไปเฮ็ดต้นผ้าป่าเนาะค่ะร่วมถวายร่วมซื้อที่เนาะค่ะนำกันกับแม่ครูก็มีหลายผู้หลายคนเนาะค่ะ FC ร่วมบุญมาก็อาจจะเอาร่วมใส่กันเพราะว่ามันหลายเนาะค่ะ
ครับผม
เพราะว่าเพิ่นก็ส่งมาบ่ขาดสายเพิ่นได้ยินว่าแม่ครูสิไปซื้อที่ถวายทางวัด เพิ่นก็น้อมมกน้อมใจเนาะค่ะอีพ่ออีแม่เราก็ โอ้ยจักแม่นเพิ่นใจบุญเนาะค่ะเพิ่นก็อยากเฮ็ดนำแม่ครูพาเฮ็ดหยังว่าแต่ปู่เอ่ยว่าแต่ปู่เอ่ยขึ้นมา
ครับผม
FC สายบุญได้ยินเพิ่นก็อดบ่ได้เพิ่นก็อยากเฮ็ดนะคะ
นี่แหละครับไล่ซื้อ
เบิ่งรายชื่อใส่เบิ่งว่าเยี่ยม <laughs> เบิ่งของเยี่ยมดูค่ะบ่สามารถแค่ค่ำคืนเดียว
<laughs> ครับผม
<laughs> ว่าแม่นหางว่าวว่าถ้าถวายปู่
ครับผม
นี่ล่ะ อันบัดนี้ยิ้มก็เขียนไว้เนาะค่ะสิเป็น100 200 นะคะ500
ครับ
300จั่งซี้ค่ะ
ก็มีเบิดทุกคนครับ
ค่ะหลายคนนะคะเพราะว่าอาจจะบ่ได้อ่านชื่อนะคะแต่ว่าสิเอารายชื่อขึ้นให้
ครับผม
ค่ะ อันบ่ต้องน้อยใจเด้อค่ะเด้อแม่นจั่งใดเราเฮ็ดเราก็ได้คือเก่าค่ะแม่นว่าเพราะว่ามันอาจจะอ่านบ่ทั่วถึงเนาะค่ะมันหลายโพด
ครับผม คือว่าไล่ซื้อนี่ขึ้นถวายปู่แล้วปู่รับรู้เนาะครับเนาะ
ค่ะถือว่าปู่รับรู้ก็ดีแล้วสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพิ่นมองเห็นเพิ่นรู้เนาะค่ะค่ะก็เลย บัดนี้ยิ้มก็เลยรวมเนาะค่ะรวมที่เพิ่นร่วมบุญทุกบุญแล้วก็พร้อมกับซื้อที่ขึ้นถวายปู่เนาะค่ะ
ครับผม
เอาอันนี้แม่ครูสิอ่านรายชื่อให้ซะก่อนเนาะค่ะมื้อวานเพิ่นมาบ่พ้อแม่ครูเนาะค่ะร่วม ทำบุญนะจากครอบครัวนายธวัชชัยนะคะนามสกุลเพิ่นฟักบัวคือแม่นหยังบุเพิ่นเขียนวัดหลายนางสิรินันท์เบิ่งดูขาเหียนแล้วก็นางสาวนิดานุช นายธนพงศ์คุณแม่อนงดลดันนะคะค่ะรวมเป็นเงิน 1,100 บาทนามสกุลเบิ่งให้แม่แหน่
ห่วย ห่วย
<laughs> ห่วยสิหมายว่าแม่นห่วยเด้ฟักบัวคือหยังบุ
ฝักบัว
แม่นว่าฝักบัวบ่คะแม่
ฝักบัว
ค่ะอ่านผิดขอโทษนะคะนายธวัชชัยฝักบัวนะคะ ค่ะพร้อมกับคุณสิรินันท์นางสาว นิดานุชเนาะค่ะฝักบัวครอบครัวเพิ่นล่ะค่ะ
ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
พร้อมกับคุณแม่อนงนะคะเพิ่นมาเมื่อวานแม่ครูก็ ออกไปทำธุระให้ปู่นะคะมาบ่พ้อก็มีแต่คนในทีมงานของเรารับไว้นะคะถึงคือเก่านะคะฝากไว้ก็ถึงคือเก่า ค่ะแม่ครูก็ สั่งไว้อยู่ค่ะอันนี้ก็คือคุณ นางสลอมบกน้อยนะคะถวายปู่ตา500แม่ครู200ยิ้ม200แตงโม100น้องไอซ์100ขาเฮียน100ขายาวตุ๋ยซั่น
ครับผม
<laughs> วันนี้คนละ100ค่ะอันนี้ขายาวตุ๋ย
จ้า
นากน้อยมีบ่เนี่ยนากน้อย
นางน้อยบ่มีครับ
เออนากน้อยบ่มีเนาะค่ะแล้วก็มีน้องไอซ์แล้วก็มีแตงโมคนละ 100
จ้าขอบคุณจ้า
ค่ะแล้วก็ยิ้ม2เอกวันคนละ100นะคะ
นากน้อยลืมชื่อเลยบุญครับ
แต่สิเป็นคนบ่เป็นหยังดอกค่ะเอาได้บุญนำกันนะคะโชคมาค่ะเพิ่นทำบุญมาเรื่อยๆแล้วค่ะ
ผมลืม ครับ ครับ
นางสิริมนต์เนาะค่ะทางช่องน้องไอพารวยนะคะนางสิริมนต์ภาระเวชนะคะถวายปู่500ให้ทิปน้องไอแตงโมคนละ100นะคะ
ขอบคุณจ้า
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
จ้า
หลายคนเนาะค่ะอ่านย่อๆก่อนเพราะว่ามันมีเวลาหน่อยนะคะ อันนี้นางสดชื่น จันทนาคประทีปเนาะค่ะ
ครับผม
ถวายปู่ 1,000 บาทให้แม่ครู300ยิ้ม100นาคน้อย100ค่ะอันนี้คนละ100อันนาคน้อยอันนี้ของยิ้มนะคะ
ขอบพระคุณครับ
ค่ะเอาใส่อันเดียวกันก็ได้ ปู่จังบ่ได้รับหลายครั้ง อันนี้ ให้ว่า FC ผ่านมาทางยิ้มนายเฉลิมชัยธรรมรัตน์เนาะค่ะ
ครับผม
ถวายปู่ 2,000 บาทให้แม่ครู300ยิ้ม200ค่ะ สาธุค่ะ
สาธุครับ
รวมบุญมาทุกบุญนะคะเลยร่วมให้นะคะ นายสนอสิงห์สมนะคะถวายปู่600แม่ครู100ยิ้ม100ค่ะ
ขอบพระคุณครับ
ผ่านมาทางช่องยิ้มอันนี้สมบูรณ์เทพนาทิมถวายปู่ 4,000 นะคะให้แม่ครู300ยิ้ม100นาคน้อย100แตงโม100ไอ้นัชชาเอกวันคนละ100 บาทนะคะเด้อ น้องไอซ์แตงโมยิ้มคนละ 100 ค่ะ
จ้าขอบคุณจ้า
อันนี้ก็มี
ร้อย
นาคน้อยนะคะมีนาคน้อยค่ะ
แม่นแล้ว
ของนัชชาของอีกเนาะค่ะ ถวายปู่ 4,000 นายสมบูรณ์สิเป็นนายหรือนางบ่
ครับนายครับ
ค่ะ อันนี้นางมาลัยถวายปู่500แม่ครู200ยิ้ม200นาคน้อย100อันนี้ของนาคน้อยนะคะ อันนี้ของยิ้ม
ขอบพระคุณครับ
ค่ะไล่ซื้อไล่เสียงจานใหญ่นะคะเพราะว่าก็สิแล้วขึ้นให้ปู่เพราะว่าไล่ซื้อมันยาว
ครับผม
อันนี้เพิ่นมีทิปให้นะคะก็เลยได้มาอ่านให้
ครับ
หลายผู้หลายคนทั้งผ่านมาทั้งแม่ครูนำเนาะค่ะ
เอาดอกไม้ไว้พอจะกันนะ
มีไล่ซื้อไล่เสียง
จานดอกไม้
ค่ะหลายคนแล้วก็แม่ครูก็บอกกล่าวปู่ให้เรียบร้อยแล้วเด้อค่ะเด้อก็มาอ่านต่อหน้าปู่
ครับผม
ก็ว่าผู้นี้ผู้นี้เพิ่นถวายเท่านี้เท่านี้เด้อปู่ซื้อที่ซื้อทาง ได้ยินว่าแม่ครูสิซื้อที่ถวายทางวัดเพิ่นก็อยากร่วมบุญนำ
ครับผม
ก็บ่เป็นการเรี่ยไรเนาะค่ะคือถือว่าบอกบุญท่าน
ครับ
ผู้ใดอยากร่วมนำจั่งซี้น่ะค่ะ คือร่วมนำเพิ่นเกิดจากจิตจากใจเพิ่นเนาะค่ะ
ครับ
ก็บ่ได้ไปแพร่ไปหยังก็คือเว้าให้ฟัง แต่ว่าเพิ่นว่าให้แม่เฮ็ดนำแหน่
พอแล้วพอแล้ว ครับ
มีโอกาสว่าซั้นว่าแม่ก็
ครับผม
อยากเฮ็ดมาแต่โดนแล้วล่ะบ่มีโอกาสแม่นว่าแม่บ่ถูกเลขแต่ว่าแม่ก็ด้วยใจเป็นกุศลเลาว่าจัก200
ครับ
300ก็ได้เนาะแม่ครูได้หมดคือปู่ว่าล่ะ20 บาทก็ได้บ่เป็นหยังค่ะการทำบุญเนาะ ก็ได้บุญคือเก่าอยู่ที่ใจเรา
ครับผม
ค่ะสำหรับมื้อนี้ช่วงบ่ายเนาะค่ะสิได้ไปวัดมุนีนาคา วัดป่าหยังก็น้องไอจำได้บ่
วัดป่าศาสตร์
วัดป่าศาสนุบลวราราม
<laughs>
<laughs> อ่านยากยากวัดป่าศาสนุบลวรารามเพิ่นเปลี่ยนชื่อใหม่เนาะค่ะเนาะ
ค่ะ
ทางสิไปเส้นบ้านผือนั่นล่ะค่ะ ก็บ่ไกลดอกเข้าไปวัดสวยงามเนาะค่ะเป็นธรรมชาติ ไปแล้วเกิดศรัทธาเนาะค่ะเกิด แบบว่าอิ่มอกอิ่มใจถือว่าเราไปเห็นอีกจุดหนึ่งที่ปู่พาแม่ครูไปนะคะแม่ครูก็บ่เคยได้ไปจักเทื่อ ก็แล้วแต่ปู่อันนี้ทำงานตามใบสั่ง
ครับ
ค่ะคือปู่เพิ่นสั่งจั่งใดแม่ครูเฮ็ดจั่งซั้น ฝืนปู่บ่ได้ว่าเถาะไปเพราะว่าเราสิเฮ็ดตามใจเราก็บ่ได้ คือเงินทุกบาททุกสตางค์ที่ FC ร่วมบุญมาเพิ่นฝากมาเนาะค่ะร่วมบุญ ปู่ก็ให้แม่ครูไปเฮ็ดแบบนี้เฮ็ดแบบนี้เงินส่วนนี้ไปเฮ็ดนี่เงินส่วนนี้เฮ็ดนี่เราก็ต้องทำตามเพิ่นเนาะค่ะคันบ่ทำตามปู่มันก็ผิดกฎเพิ่นนะคะผิดกฎก็ต้องถูกลงโทษจั่งซี้น่ะค่ะทุกสิ่งทุกอย่างมีกฎเกณฑ์คันเราบ่มีกฎมีเกณฑ์ก็บ่สามารถสิทำงานใหญ่ได้เนาะค่ะ เพราะฉะนั้นก็ นี่ล่ะแม่ครูก็ ให้กำลังแรงใจ FC ซุผู้ซุคนแล้วก็อีพ่ออีแม่สายบุญที่ได้ร่วมบุญกับแม่ครูไป ขอให้เพิ่นมีโชคมีลาภมีโชคมีหมานซุผู้ซุคนเด้ออีพ่ออีแม่เด้อเทิงสายบุญ
สาธุสาธุครับ
ผู้เล็กผู้น้อยไปผู้ร่วมสร้างก็ขอให้ครอบครัวเพิ่นเจริญเจริญทำมาค้าขึ้นเนาะค่ะด้วยแรงอธิษฐานของผู้ข้า ให้เพิ่นปลดเปลื้องหนี้สินซุผู้ซุคนให้อีพ่ออีแม่ร่ำรวย ซุมเพิ่นเป็นเพิ่นป่วยอยู่ก็ให้ส่วงให้เซาด้วยบารมีองค์ปู่ชีปะขาวปู่ตาเด้อสา
สาธุสาธุครับ
ธุค่ะ นี่ล่ะให้ได้นำกันแม่ครูก็อธิษฐานจั่งซี้เนาะค่ะไปไสก็ให้ลูกหลานมีบุญร่วมสร้างไปนำกันเด้อปู่เด้อ ให้ว่าเงินบ่ขาดสายแล้วก็ได้เฮ็ด คันเงินบ่ขาด แม่ครูก็ได้เฮ็ดไปเรื่อยๆนะคะคันปัจจุปัจจัยเราขาดเราก็เฮ็ดไปบ่ได้
ครับ
อันนี้คือตามใบสั่งปู่พอดีแม่ครูก็ฮอดแต่ไปเห็นแล้วก็ไปจำศีลคืนหนึ่งปู่สอนให้แม่ครูรู้ว่าการปฏิบัติมันบ่แม่นง่ายๆ การเพิ่นฝึกจิตเฮ็ดจั่งใดเพิ่นบ่ต้องมีพัดลมร้อนก็ต้องอดเอา ให้ว่าสู้ให้ได้จั่งซี้นะนั่งภาวนาขาเหี้ยนก็บ่ไหวคือกัน <laughs> เห็นความทุกข์ความยากความลำบากพระแม่ชีเพิ่นเฮ็ดได้แต่ว่าเราไปเห็นสภาพเพิ่นเพิ่นเฮ็ดได้เสยแต่ว่าเราเฮ็ดบ่ได้
อน
เพิ่นบ่
เพิ่น บ่มีคำว่าร้อนเดะยิ้มไปอยู่หั้น
เพิ่นนั่งนี่บ่เต็งค่ะ
คือ
เพิ่นบ่จ่มจักคำ
อันนี้คือเพิ่นปฏิบัติอีหลี
คือจิตเพิ่นสงบเลยไหมครับ
ค่ะ
แต่อั่น
จิตสงบแต่ว่าเราไปเนี่ยบ่พอนาทีดอกค่ะพลิกซ้ายพลิกขวาเกาหน้าเกาหลัง
ครับ เป็นมนุษย์นี่ยังร้อนอยู่ <laughs> เลี้ยวหาแต่น้ำเย็น
อิหยังเกาะ
เออ
สวดมนต์ไคแหน่อั่น
นี่ล่ะ ปู่ว่ามันเป็นจั่งใด
อยู่ทางหลังเพิ่น
ปู่ว่าทางไปสวรรค์มันรกทางลงนรกมันแปลนมันเป็นจั่งซี้ การทำดีเนี่ยมันเฮ็ดยากปู่ว่า แต่ว่าการทำบ่ดีนี่มันเฮ็ดง่ายก็แม่นความปู่ล่ะมันเฮ็ดง่ายตั่ว
แม่นอีหลี
เพราะว่าเฮ็ดหยังก็ง่ายนะเห็นพัดลมก็เปิดโลดเห็นแอร์ก็เปิดโลด
บัดนี้พระอาจารย์ก็ว่า อั่น ลองซื่อซื่อล่ะมั้ง
<chuckles>
เพราะว่าซุมื้อมันก็บ่ได้ร้อนขนาดนั้น
มื้อวานนี่ลมดีพร้อมนะครับเนาะไปวาน
เออ เออปกติมันบ่ร้อนขนาดพวกเราไปว่าซั้นเหงื่อแตก
ครับ
เพิ่นลอง
อะไร เพิ่นอาจสิลองว่าสิมีความอดทนส่ำใด
ว่าสิเฮ็ดได้บ่ ว่าซั้น
ครับ
แล้วไปเฮ็ดให้เห็นแม่ครูเห็นหลายสิ่งหลายอย่างเนาะค่ะเห็นในวัดวาอารามเพิ่นเนาะค่ะเราก็บ่ได้ว่าไปล่วงเกินเพิ่นอิหยัง
ครับ
ก็ปู่เพิ่นก็สิแม่นคุยกันแล้วล่ะค่ะทางในเพิ่นคุยกัน เพิ่นก็สิอยากได้ที่ขยับขยาย
ครับ
ให้พระมีหม้องเดินจงกรมแล้วก็ให้ลูกศิษย์ลูกหาที่ไปปฏิบัติศีลปฏิบัติธรรม ต่อไปลูกศิษย์ลูกหาปู่ชีพขาวหรือว่าแม่ครูอาจจะ ได้ไปปฏิบัติทุกวันศีลจั่งซี้น่ะค่ะ เพิ่นหาหม้องให้ลูกหลานได้เดินจงกรมได้บำเพ็ญภาวนา อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรสำหรับผู้ใดสิมีเคราะห์จั่งซี้น่ะค่ะ มันสิเป็นไปแบบนี้แม่ครูว่าแม่ครูก็บ่ได้ตั้งใจ ว่าสิได้เป็นแบบนี้ความคิดแม่ครูว่าเพิ่นเฮ็ด บุญผ้าป่ามื้อนี้แม่ครูว่าสิไปร่วมนำเพิ่นจัก2-3หมื่นความคิดแม่ครูเนาะ
ครับ
ค่ะบัดนี้มันออกมาต้องถวายที่จั่งซี้น่ะค่ะถวายที่
ครับ
หลายแสนก็ต้องได้ถวายตามคำสั่งปู่เนาะค่ะแม่ครูก็เลยว่าสิจัดไปมื้อนี้ได้ยอดเท่าใดก็จั่ง
ครับผม
เบิ่งนำกันฟังนำกันเนาะค่ะทางช่องเราก็สิขออนุญาตทางวัดเพิ่นเพราะว่าปกติเพิ่นก็บ่ให้ผู้ใดไปถ่ายทำเนาะค่ะถ่ายทำบ่ได้
ครับผม ครับ
ปกติเพิ่นบ่อนุญาตแต่ว่าเพิ่นว่าแม่ครูอาจจะเป็นญาณเก่าสายบุญเก่า สิได้มาเฮ็ดมาสร้างเพิ่นก็เลยอนุญาตนะคะสิเฮ็ดแบบว่าทางช่องอื่นก็ไปบ่ได้เพราะว่าเพิ่นบ่รับนะคะคืออันนี้คือไปในทีมของแม่ครูซื่อๆเนาะค่ะเนาะ
ครับ ครับ
ค่ะก็ เลยว่าขออนุญาตพระอาจารย์เพราะว่าแม่ครูบ่ได้มาลบหลู่อิหยัง คือปู่สายบุญของปู่เพิ่นให้มาสร้างจั่งซี้นะคะมาเบิ่งสถานที่แล้ว
ครับ
จ้ะ
เหมาะแล้วเห็นสมควรแล้ว
คัน บ่ถ่าย FC ลูกหลานปู่ก็สิบ่รู้จัก
ค่ะคันบ่ถ่ายทำให้เพิ่นเห็นเนาะค่ะผู้เพิ่นร่วมบุญมาเพิ่นก็อยากรู้อยากเห็นว่าสร้างอยู่วัดใดหาเพิ่นอยากมาหรือว่าอยากมาปฏิบัติ
ครับ ครับผม
หรือว่าอยากมากราบคารวะมาเบิ่งก็ได้นะคะ
ครับผม
ที่เดี๋ยว แตงโมกับยิ้มสิถ่ายให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะถ่ายทำให้เบิ่งพร้อมกับน้องไอ้น้องหญิงมื้อนี้ไปนำกัน
ครับผมครับผม ครับ ครับ
ค่ะช่วงบ่ายนะคะประมาณบ่ายสอง
ครับ
บ่ายสองแม่ครูก็สิออกจากบ้านนะคะก็สิไปถึงพุ่นก็อาจจะ
ครับ
ส่วนรำถวายก็คือบ่ายสามแล้วก็แห่ต้นเงินอย่าลืมโปรยทานเด้อค่ะเอาโปรยทานไปนำเพราะว่าเพิ่นก็
ครับให้มันแดดให้มันแดดร้อนๆจักหน่อยครับผม ครับ
มื้อวานเพิ่นฉลองประตูโขงเนาะค่ะ
ครับ
บายศรีชุดใหญ่เห็นบ่เฮาไปถ่ายเมื่อวานนี้นะถ่ายทำให้เพิ่นเบิ่งบัดนี้เพิ่นก็แห่ต้นเงินเรียบร้อยทางเพิ่นบัดนี้เหลือของเฮา
ครับผม ครับ ครับ
ของเฮานี่ขอเวลาเพิ่นเพราะว่าช่วงเช้าแม่ครูไปบ่ได้มันติดแขกเนาะค่ะเพิ่นก็เอาต้นเงินมาถวาย
ครับผม ครับ
ถวายแล้วก็เทิงทางช่องทางหยังเฮาก็บ่ทันเตรียมพร้อมเขียนรายชื่อรายเสียงเนาะค่ะเนาะ
ครับผม
ค่ะนี่ล่ะก็บอกบุญอีพ่ออีแม่นะคะแล้วมื้อนี้มื้ออื่นวันที่11วัดป่าโนนจำปาอีกเด้อค่ะเด้อแต่เช้าบัดเนี่ย 2โมงเช้าออกบ้าน
วันที่ 10 วันที่10บ่แม่น
หรือวันที่10บ่ 11 เออ
ก็มื้ออื่นนี่แหละครับ
ก็มื้ออื่น
วันที่10 ตอนลืมมื้อ
ก่อนวัดโพธิ์ชุมครับ
เออแม่นแม่นแม่ครูลืมมันหลายหม้อง <laughs> วันที่10มื้ออื่นนะคะวัดป่าโนนจำปาเด้อค่ะเด้อ
ก็เฮ็ดต้นประปาธรรมดาเนาะแม่ครูเนาะ
ค่ะเฮ็ดต้นผ้าป่าไปธรรมดานี่ล่ะค่ะไป
ครับ
ร่วมนำเพิ่นค่ะหม้องละเล็กละน้อยเพราะว่ามันก็แล้วแต่จุดปู่เลาสิให้สร้างคันหม้องใดสร้างมันก็ได้ใช้งบหลาย
ครับ ครับ ครับ
คันเราเฮ็ดต้นผ้าป่าธรรมดาก็พอได้ค่าน้ำค่าไฟเนาะค่ะทางวัดทางวาเพิ่นเนาะค่ะถวายทางพระอาจารย์เพิ่น
ครับ ผ้าป่าข้ามปีมีแต่ของปู่วัดโพธิ์ชุม
ก็แล้ว เออวัดโพธิ์ชุมนี่เพิ่นคุยกันแล้วคุยกับแม่ครูตั้งแต่โดนแล้วเดะ
<laughs> ครับ ครับผม ครับ
วัดโพธิ์ชุมวรารามเนาะค่ะ
ครับ
แม่นบ่ล่ะพัฒนารามหรือวรารามนี่ล่ะ
วัดอารามนะครับ
เออนี่
วราราม
วรารามเนาะ
ครับ
ทางสุมเส้าเด้อค่ะเด้อนี่ล่ะอันวัดพระอาจารย์วันที่13มีแห่นะคะมีกลองยาวบ่แม่นติ
ครับ ครับผม มีรถแห่ครับ
<laughs> รถแห่รถแห่
รถแห่ เออ
เออเตรียมพร้อมเด้อทางสุมเส้าอำเภอเพ็ญเตรียมพร้อม
รถแห่จัดไว้ปู่ตาว่าซั่นว่า ครับผม ครับ
รถแห่เนาะ
ครับ
ค่ะอ้าวบัดนี้นิมนต์ปู่บุญหลายหลายเลยลืมมื้อ
ครับสำหรับคลิปนี้นะครับต้องขอ FC สายด่วนของปู่ชีปะขาว
10 13 10
เออ
ปู่ตาครับทุกๆท่านโชคโชคมันๆลำลำรวยๆ
9 10 13 15 16
ครับก็อย่าลืม 90เด้อพี่น้องเด้อสวัสดีครับ
หยุด 12